อ่านไม่ออกเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าใครแฮก <laughs> ไหนๆแล้วก็ถ่ายพอดีเลย
คุณคิดว่าคุณครับผมอ่านชื่อมันไม่ออกครับ อีกนาที หมดเวลาแล้ว4 นาที มาเกมนี้ก็แค่ฮะ ทั้งหมด7 นาที เกมเวลามันนับเดียว กว่า3 นาที แม่เรียกเขาวงไม่ชอบเลย
หายเลย นี่ได้ม่วงหนึ่งละโอ้โหบุรินเปิดแล้วฮะบุริน
บุรินเปิดโดยดับ
เหรอ
ใช่
มีใครตามหลังไหม
ไม่
โอ้โหโอ้
เห็นตอนวิ่งนำมา
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีพวกเดียวกันสิ มีใครไหมวะ มีใครไหมวะ
ไม่มี คอยอยู่ที่ เดิม
User joined your channel.
ไอ้จะคราฟมันดีๆก็ไม่ได้ใครมาใครมาเอา
User left your channel.
แฮก
User joined your channel.
โอเคมาแล้ว first blood ไปเลยทีเดียว
ใครแฮกวะ
ไอ้สแวงระวัง
โว้โว้เดี๋ยวเอาอาวุธมาเร็วอาวุธมาแล้ว
โอเค
ไรเอาจัดเลยจัดดิ
ด้วยนะ
ออดออดออด ขอร้องขอร้องขอร้องกู้กู้ ขอร้องขอร้อง
เอ้ยแฮกวิ่งกลับมาฆ่าเราแล้วเสื้อเหล็กด้วยโอ้โห
ใครอะ
แฮกเสื้อเหล็กมันสแวงตายแล้ว โคแฮกมันเกรียนมาก รัวมากอะ
ใครก็ได้ดูให้หน่อยว่าผ้มเป็นไงบ้าง
ตายแล ว ตาย
อาหารเต็มตัวเลย
อ๋อ ลองไงดีกับบักสแวักนี่ดีเดี๋ยว อ้าวตายตาย
เอา เฮ้ยมันโดนซอมบี้แล้วค่ะเอ้ยไม่ใช่จะตายได้ไงอะ
มันออกเหรอ
ไม่รู้มัน
นาริมิตคงมาเร็ว
User joined your channel.
ครับ อ่ะ หอ
ยัง
ง่ายนะ
No เลย เอ้ยไม่ใช่ตายโดนแฮกฆ่าปวดใจ
โดนแหกฆ่าแล้วก็ฆ่าแหกไอ้นี่ใครวะเนี่ย
หืม นั่นไม่อยู่เมกาบอกอะไร
โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงดิถ่ายแหลกๆอยู่ด้วยโอ้อะไรวะมาเลยตอนนี้ เจ็บดาบชาร์ปด้วย ฮะหายไปไหนอะ โอ้โหเมื่อกี้โดนไปดอกหนึ่งเจ็บเลย โอ้โห แอบอยู่ไหนวะ โอ้โหว่ายน้ำหนีไปนู่นแล้วเหรอเอาโอ้ยไล่วูฟนี่ว่ะ โอ้โห วูฟไหวไหมนะ ดูท่าจะไม่ไหวนะ โดนแล้ววูฟวูฟจัด มีใครข้างหลังไหมวะ เสียงอะไรวะเนี่ย
ใคร
ใครวะน่ะ
ของเจไดช็อต
โอ้
ใครวะ
ไม่เลย เสียกระสุนไป15 ดอกยิงโดนอยู่ดอกเดียว
ไม่มีเกาะแจสักอัน อีโวขอโซ่หน่อย ขอบคุณครับ โอ้ย
ไอ้วูฟไหวไหมนะ
ครับ
จู Assassin's Creed เอื้ออุ้ยขวานด้วย
มีแล้วมีแล้ว
วูฟดูท่าจะไม่ไหวนะ
อุ้ย ไม่คุณ ให้คุณเก็บก่อนนะ อะไรก็ได้
เจ็บ
User joined your channel.
เดี๋ยวบ้านท่านจะนี่ดูได้เสกมาให้ลูกมาลูก
ดอง
ลูกพง ดูผมมีอะไร
เออ โอ้ยเจ็บ
ลูกพงดูผมมีอะไร
ไม่มีเวลา
ดูสิแค่แป๊บเดียวมองมาก็พอ ดูสิครับ มองเลยครับต่อหน้าต่อตา golden apple ครับ
ไม่ต้องอวดก็ได้นะ
คุณอยู่ไหนครับผมกำลังตามหาคุณ
ชะโงกมาแค่นี้ก็เห็นแล้วไง เอาปีนไปไกลละอ้าว เหลือ4 คนแล้วเหลือแต่พวกเราแล้วนี่
โบเจอแน่
ฮัชชา
ตอนไหน
แอปเปิ้ล ปั้น
ตอนไหน14หรือ13
บอกมาดิ
บอกมาดิ
นั่นไงเจออีกแล้ว โอ้โหอยู่ห่างกันหมดเลย โอ้อยู่ใกล้บูที่สุด
อยู่ไกลพี่โบ
อยู่ไกลพี่โบ
อนาถนะ
พี่โบอยู่ตรงกลางใช่ไหมอย่าตีนะ
พี่โบอยู่ตรงกลางใช่ไหมอย่าตีนะ
รอเวลา
รอเวลา
อนาถา
เอาสัก 13.00 ค่อยตีกันได้
เอาสัก 13.00 ค่อยตีกันได้
<laughs> ขอเวลานี้
13.00
13.00
เปรียบ
ใช่
ใช่
แต่ว่ามาหาผม
แต่ว่ามาผมใช้
หยุด กดปุ่มไม้ได้ไหมนะไม้มันช็อต
นะก็ได้
ตะโบมา
โอ้อันตรายโอ้อันตราย ทองทั้งตัว สงสัยไปขุดทองมาเยอะ
นะใคร คุณคือลูกโขงเหรอ
โอ้แหลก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 เอาโคตรแหลก
ผมมีโซ่สาม
โคตรแหลก โคตรแหลกเลย แอะแฮกแอะแฮกไก่แป๊บ อาเฮือโอ้พาคอโอ้โหขั้นแหลกโคตรโคตร แหลกชิบหายเลยสู้คนอื่นได้ไงเนี่ย8 FPS โอ้โห ไม่ถึง10โอ้ย
นารามิจะเล่นเมกาวอลใช้โกเลม
โอ้เนี่ยจ้ะ โอเค FFA now อ้าวชิบหายอยู่ใกล้วูฟ อะไรวะเนี่ย
เทพครับ
อโพคาลิปส์
นายครับเทพครับ
รอดแล้วโว้ย
ก่อยรอดจริงเลย
โหอยู่ตั้งสูงอะ โอ้ยอดต้นไม้ตั้งโอ้ไม่รู้กี่บล็อกขึ้นไปอะ
ไฟมันเผา
30-40 บล็อกได้
เคลียร์ไปข้างบนปะ
ได้
โอ้ไฟในเกมนี้มันลุกไม่ได้เว้ยอย่ามั่ว
เคลียร์
มันลุกได้ไม่ใช่แต่ไม่เผา
เออ ไม่ลามแล้วกันเขาเรียกว่าไม่ราม รูปแหลกไหม เอา <laughs> โบโดนบูมฆ่าอะไรวะเนี่ย เอา อะไรวะ What the เกิดอะไรขึ้น